สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ FC คนเดิม สุมาลีบุญชัยนะคะ ก็วันนี้ก็ มาในภาพของคนทำงานเนาะแอดมินทำงานนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน นวดไทยสปานะคะ วันนี้นะคะ ร้านนวดก็ปิดแล้ว แต่แอดมินก็มา แอดมิน ร้านนวดปิดแล้ว แต่แอดมินก็มาทำเล็บได้นะคะ ก็คือ แอดมินอยู่เมืองนอร์ทไรน์เวสต์ฟาลนะคะ FC ก็มีโอกาสนะคะ ได้ไปเรียนทำเล็บ ตอนนี้ก็ ตรงที่เรียนอ่ะ ก็ได้เอามาใช้ ให้ได้ประโยชน์นะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ เมื่อกี้นี้อาจจะเสียงค่อยเบาไปนะคะ FC ทุกท่าน ก็คือ อยากเล่าอีกแล้ว มันก็มีเรื่องเล่าเนาะ ก็คือว่า แอดมินเมื่อสักครู่นี้นะคะ คลิปแรกนี้ FC อาจจะได้ยินนะคะ ที่ติดตามอยู่ก็คือ ได้โทรไปถามหมอเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนที่ แอดมินได้จองไว้ว่าให้ ลงชื่อแอดมินไว้นะว่าจะมีสิทธิ์ไหม ก็หมอก็ห่วยแตกค่ะ ไม่ได้สิทธิ์ ก็คือบอกว่าให้เราโทรไปเดือนมิถุนาใหม่ นะคะ ก็แอดมินก็เลยบอกว่าไม่โทรหรอก เพราะว่า ตัวเราเองอะทำออนไลน์ทำบินเรียบร้อยแล้วนะ ทำนัดออนไลน์กับ ลงทะเบียนออนไลน์ที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ ตัวที่ชื่อ โมเดอร์นานะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ของวันที่ 9 สิ้นเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาให้แอดมินไปรับ ใบรับรองแพทย์บ้านเราก็แปลออกมาเนาะเอาไปยื่นในขณะที่แอดมินไปฉีดยาฉีดวัคซีนตัวนั้นนะคะ ก็ถือว่าโชคดีไปที่เราทำออนไลน์เข้าไว้ เพราะว่าถ้าไปลงทะเบียน ที่ร้านหมอนะคะ เขาจะเน้นคนที่ป่วยจริง จะเน้นคนที่อยู่ในเกณฑ์ 100% นะคะ แต่ว่าแอดมินน่ะก็อยู่ในเกณฑ์เหมือนกัน เพียงแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ระบบไหน เพื่อความมั่นใจก็เลยทำออนไลน์ เข้าไปจองนัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยตัวเองเมื่อวานเย็นนี้ ออนไลน์นะคะ มีผลประโยชน์กับเรามากนะคะ ใครที่ไม่เป็นคอมพิวเตอร์ ไม่เป็นอีเมล หรือใช้โทรศัพท์ไม่เป็นนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่า เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากค่ะ แต่ขออนุญาตถอดแมสนะ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะคะ เพราะว่า ทุกวันนี้ถ้าคุณไม่มีออนไลน์ คุณก็ไม่ทันเขา ถ้าคุณไม่ทันเขา เราก็ทำอะไรไม่ทัน เห็นไหม โปรแกรมอะไรของประเทศไทยมาคนละครึ่ง อะไรล่ะ แอดมินก็ไม่เข้าใจเนาะ บ้านเราอะ มีคนจนน่ะไม่ได้ เพราะคนจนเล่นมือถือไม่เป็น เล่นแต่จอบแต่เสียมอยู่ในชาวไร่ชาวนา หรือว่าแม่ค้าแม่ขายมีอาชีพของตัวเองคนละแบบไป ก็คือมันทำให้เรารู้ว่าตอนเนี้ย ออนไลน์คอมพิวเตอร์โซเชียลมีเดียนะคะ สำคัญกับเราแค่ไหน มันสำคัญมากเลยนะคะ FC ทุกท่าน ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าคอร์สเรียนนะคะ ก็เรียนเองที่บ้านให้ลูกสอนอะไรก็ได้ เราอย่าเอาชีวิตเราไปไว้ที่คนอื่น และตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อะไรนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน <laughs> ต้องพูดคำนี้ แอดมินก็ลืม <laughs> ก็คือนะคะ FC ถ้า แอดมินพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เพราะว่าเราอย่าเอาจมูกคนอื่นเข้ามาหายใจทุกวันนี้นะคะ ก็คือทุกคนต้องเป็น ภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน ทุกคนต้องเป็นนะคะ มันไม่ใช่สมัยสงครามโลกแล้วที่เราจะไม่ต้องคุยกับฝรั่ง เดี๋ยวนี้นะคะ ข้อความอะไรมาก็ภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดเราทำไม่ได้นะ ก็เสียโอกาสตรงนั้นไป แอดมินก็อยากให้ทุกคนน่ะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ หันมาสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์บ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเพย์ นะ เพย์พายนะคะ ออนไลน์ ทุกอย่างอยู่ที่มือถือหมด มือถือเครื่องเดียวเนี่ยทำอะไรให้เราได้หลายอย่างเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้กลับไป คิดดูว่า ชีวิตเราเนี่ยมีความสำคัญกับ ดิจิทัลโลกโซเชียลมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะคะ ก็อยากแบ่งปันนะคะ ในช่วงที่ยังรอลูกค้าอยู่เนี่ย ก็ยังแบ่งปันได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้านัดไว้ 11 โมงเช้าก็ยังมีเวลาคุยกันนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็ FC ที่รัก ก็อย่าลืมนะคะ อะไรที่แอดมินบอกไปมันมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าเราเอามาใช้วันนี้หรือวันหน้ามันก็มีประโยชน์เนาะ แล้วยิ่งคอมพิวเตอร์เนี่ย หรือว่า ระดับออนไลน์เนี่ย มันใช้ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม ยารักษาโรค ทุกวันนี้มันมี online shop นะคะ เป็นตลาดนัดออนไลน์เลยนะคะ ถ้าเราไม่เป็นเราก็ไม่ทันเขานะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน ก็ฝากไว้แค่นี้ รักษาสุขภาพ ขอให้ปลอดภัยจากโควิด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ